ละครชีวิตรักความรักของดิว มาตาเดินออกมาหาชู้รักของเธอ แต่เมียของผู้ชายคนนั้นเดินมาถึงก่อน แกใช่ไหม ที่เป็นชู้ของคุณเกลิก คุณเป็นใคร ฉันก็เป็นเมียของไอ้เกลิกนะสิหนึ่งชั่ว นี่อย่ามาด่าฉันนะ ควรไปด่าผัวตัวเองมากกว่าไหมอะผัวตัวเองมายุ่งกับฉันก่อน แทนที่จะไปด่าผัวตัวเองกลับมาด่าผู้หญิง เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็ควรจะให้เกียรติกันไหม อย่างแกมีอะไรที่ฉันควรจะให้เกียรติ ผู้หญิงที่แย่งผัวชาวบ้านอย่างเธอน่ะเหรอ จะต้องมีเกียรติอะไรกัน ผัวฉันน่ะ ฉันจัดการมันไปแล้ว เหลือก็แต่แกนี่แหละนางเมียน้อย ที่ฉันยังไม่จัดการ แกจะทำอะไรฉันน่ะ กลัวเหรอ แกกลัวฉันเหรอฮะ อีนางเมียน้อย ใครกลัวฮะ ใครจะไปกลัวแกอีแก่โถ่เอ้ย แก่หนังเหี่ยวแบบนี้เหรอ จะมาสู้สาวๆอย่างฉันได้ มัดใจผัวไม่ได้เองแล้วมาโทษคนอื่น อีแก่เหรอ ฮะ เมียของชายคนนั้นทำท่าจะตบ มาตาตกใจวิ่งหนีไปจึงโดนรถชน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเหลียวแล สมน้ำหน้า อีเมียน้อย มันเป็นกรรมของแกละ ฉันไม่ช่วยหรอก มาตาถูกปล่อยให้นอนเดียวดาย กว่ารถกู้ภัยจะมาก็ใช้เวลานานมาก ส่วนยาหยีนั้นใจแข็งไม่ยอมกลับไปคบกับดิว แม้ว่าเขาจะลงทุนทำทุกอย่างไปแล้วก็ตาม ทำให้ดิวต้องโทรกลับมาหาพี่สาว พี่เมย์ผมจะกลับไทยแล้วนะ กลับมาทำไม ยังง้อยาหยีไม่สำเร็จเลยอยู่ที่นั่นแหละ เขาไม่ใจอ่อนหรอกพี่เมย์ผมห่วงร้านด้วยอ่ะ มาตั้งนานแบบนี้แล้วทางร้านจะเป็นยังไงผมกลัวพี่ยุ่ง ไม่ต้องห่วง พี่รับพนักงานคนใหม่มาสองสามคน อยู่ที่นั่นง้อยาหยีให้สำเร็จ ไม่สำเร็จหรอกพี่ ยาหยีเขามีแฟนแล้วออกไปด้วยกันทุกวันเลย ไม่หรอก พี่ดูออก ยาหยีเขารักดิว เขาก็แค่ทำประชดเท่านั้นเองแหละ แกเองก็ผิดที่ไปว่าเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาง้อนานหน่อย ผมเกรงใจพี่นี่ ไหนจะออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ผม ไหนจะค่าเช่า ค่ากินค่าอยู่พี่ออกให้หมดเลยอ่ะ โอ๊ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง จัดการ จัดการยังไงอ่ะ ไม่ต้องถาม อยู่เฉยๆ รออยู่ที่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่จะบินไปหา แหมให้ฉันออกโรงทุกเรื่องสินะ อะไรของพี่เนี่ย รออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ไปเอง เดี๋ยวพี่จะจัดการให้เอง ว่าแล้วเมย์ก็เดินทางมาที่อเมริกามาขอพบกับยาหยี ยาหยีคิดถึงจังเลย พี่เมย์ ยาหยีดีใจจังเลยค่ะ ที่เราได้เจอกันอีก ยาหยีคิดถึงพี่มากรู้ไหมคะ พี่ก็ดีใจ แล้วนี่เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า โอ้โห ผอมลงนะเนี่ยไปทำอะไรมา สบายดีค่ะ ยาหยีสบายดี แล้วพี่เมย์ล่ะคะ สบายดี แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนใจร้ายแล้วนะเราอ่ะ ดูสิ ดิวเขาอุตส่าห์มาง้องอนถึงที่นี่แล้ว จะใจอ่อนยอมพูดกับเขาก็ไม่มีล่ะ อะไรกันคะ ยาหยีใจร้ายเรื่องอะไร ก็ในดิวน้องชายพี่นะสิ เขาไปฟ้องว่า ยาหยีไม่ยอมคุยด้วย จริงหรือเปล่าล่ะเรา ยาหยีไม่ได้ใจร้ายซะหน่อยค่ะพี่เมย์ ตอนที่ดิวเขาไม่สบาย ยาหยีก็ยังดูแล หาข้าวหาน้ำให้เขากิน จะบอกว่ายาหยีใจร้ายได้ยังไง ตกลงมีแฟนแล้วใช่ไหมเราอะ เรนไม่ใช่แฟนยาหยีหรอกค่ะ เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน พี่ก็ว่าแล้ว พี่ว่าพี่ดูไม่ผิดนะว่ายาหยีชอบน้องชายพี่ แล้วก็ยังชอบอยู่ คืนดีกับดิวเข้าไปเถอะนะ คืนดีได้ยังไงล่ะคะ ดิวกับยาหยีไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย เราสองคนก็เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ก็รู้ว่าดิวเขาชอบเธอ ทำเป็นไม่รู้ไปได้ ตอนนี้พี่ก็มาจีบยาหยีแทนน้องชาย เพราะไอ้ดิวมันซื่อบื้อ ถ้ารอให้ดิวจีบยาหยีแล้วก็ชาตินี้พี่คงไม่ได้เห็นงานแต่งงานของน้องทั้งสองหรอก โธ่ พี่เมย์แล้วก็ เมย์กับดิวเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ ยาหยียืนยัน หลังจากนั้นเมย์ก็ชวนดิวไปเที่ยว และชวนยาหยีไปด้วย ทำให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง ยาหยี อะไร มีอะไร ฉันจะไปหาพี่เมย์ ขอโทษด้วยนะ เรื่อง ก็เรื่องที่พี่เมย์เข้ามาจัดการเรื่องของเราอะสิ ฉันไม่ได้อยากให้พี่เมย์เข้ามายุ่งเรื่องนี้ แต่เขาคงทนไม่ได้น่ะ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ การที่พี่เมย์มาที่นี่ก็ดี ทำให้ฉันหายเหงา พี่เมย์เขาอยากให้เรารักกัน เธอรู้หรือเปล่า รู้ พี่เมย์บอกฉันมานานแล้ว แต่เรื่องระหว่างเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอกดิว ดิวถอนหายใจยอมแพ้แล้ว เมย์เองก็ง้อให้น้องชายไม่สำเร็จก็รู้สึกเสียใจและเสียดายยาหยีมาก เธอจะไม่คืนดีกับฉันจริงๆใช่ไหมยาหยี ไม่ล่ะ เราสองคนเป็นเพื่อนกันอะดีแล้ว นานๆติดต่อกันที ไม่ต้องติดต่อกันทุกวัน เพราะเราไม่ใช่เพื่อนสนิทกันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ชายหนุ่มคอตก มองยาหยีที่ค่อยเดินจากไปช้าๆ ด้วยความรู้สึกใจหาย แต่เขาก็จำเป็นต้องกลับประเทศไทยแล้ว ส่วนมาตานั้นกลายเป็นคนพิการ มีเอกคอยดูแลทำให้เธอซึ้งใจมาก มาตาขอโทษนะคะพี่เอก เรื่องอะไรจ๊ะ มาตาไม่ใช่คนดีอย่างที่พี่เอกคิดหรอกนะคะ มาตา มาตา มาตานอกใจพี่ใช่ไหม พี่เอกรู้ พี่รู้ทุกเรื่องแหละ พี่แค่แกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้เท่านั้นเอง เพราะพี่ไม่อยากจะสูญเสียมาตาไป แต่พี่ก็ยังคบกับมาตา ยังดูแลมาตาอย่างดี ที่จริง พี่จะปล่อยให้มาตาเป็นคนไข้อนาถาก็ได้นะคะ พี่ทำอย่างนั้นไม่ลงหรอก พี่รักมาตา รักมาก รักมากกว่าชีวิตพี่อีก มาตาขอโทษ มาตาขอโทษนะคะพี่เอก นอกจากมาตาให้ความรักพี่ได้ไม่เต็มที่ มาตายังกลายมาเป็นภาระของพี่เอกอีก พี่ไม่เคยคิดว่ามาตาเป็นภาระเลยนะ หญิงสาวรู้สึกซึ้งใจมาก แต่มาสำนึกในวันนี้ก็สายเกินไปแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะ ความรักของดิวค่ะ ตอนหน้าเป็นตอนอวสานเรื่องนี้มีทั้งหมด สาม ตอนค่ะ